เอาเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Over Top Up นะครับจัดโปรนะครับ Bright of Star วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูโปรรับสุดยอดของสุลต่านนะครับผมวันนี้แพ็คใหญ่นะครับผมราคาในเกม 3,700 บาท ตอนนี้ Over Top Up นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมเหลือ 2,220 บาทนั่นเองนะเราจะเห็นราคาในแพ็คนะครับผมขั้นต่ำก็คือราคาแพ็คก็คือ 179 บาทเนี่ย Over Top Up จัดให้ครับ 115 บาทนะครับเราจะเห็นราคาตามแพ็คนะครับไล่ลงมาเลยครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือราคาในเกมนะครับผมราคาของ Over Top Up นะครับจากโปรโมชั่นก็เหลือตามราคาทางด้านขวานะครับผมเพื่อนๆสามารถจับจองและจับใช้จ่ายกันได้นะครับดีกว่าเติมเองนะครับราคาถูกสุดๆนะครับผม Over Top Up จัดให้ครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการเพิ่มความเร็วในการขุดนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดกองเรือก่อนนะสำหรับเรือขุดนะครับก็คือเรือสนักนะครับผมนี่นะ ก็ เรื่องของเลเวลเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับในการที่จะอัพให้มันเยอะที่สุดนะครับผมยิ่งเราอัพเวลเยอะที่สุดเนี่ยการบรรจุนะครับหรือว่าความเร็วในการขุดเนี่ยมันก็จะ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอย่าเรียกว่าความจุก็แล้วกันนะขอเรียกว่าเป็นความเร็วนะครับจะเพิ่มความเร็วนะยิ่งเราเพิ่มเลเวลขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นได้มากเท่านั้นเราก็จะขุดแร่ได้มากกว่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้เนาะซึ่งก็บอกว่าการขุดแร่นะครับได้ทำการปรับมาใหม่แล้วนะครับให้ขุด อยู่ในช่วงระยะเวลา 30 นาทีนะครับ30 นาทีนั้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะอัปเกรดความเร็วของเรานั้นเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ แต่การขุดต่อครั้งนี่ก็คือ 30 นาทีนะเดี๋ยว เราค่อยไปดูนะครับในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวขอเอาเรือไปเทียบท่าก่อนนะครับโอเคครับผมเราจะทำการเพิ่มความเร็วอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะอธิบายในส่วนของเครื่องมือความช่วยเหลือตัวนี้นะครับผมก็คือเจ้าตัวแว่นตานั่นเองนะเดี๋ยวเราจะเห็นตรงนี้นะครับแว่นตาตรงนี้เราต้องพยายามไปคราฟให้ได้นะครับคราฟยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยพูดทีหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันก่อนแล้วกันนะครับผมในเรื่องของแว่นตาเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับต้องสร้างให้ถูกด้วยนะครับเราลองอ่าน skill นะครับผมนี่นะ skill ก็คือจะเพิ่มความเร็วในการรวบรวมทรัพยากรนั่นเองนะครับบวก 4.8% นะแล้วก็เพิ่มการผลิตทรัพยากรบวกขึ้นไปอีก 4% นะครับซึ่งคำว่า 4% นี้จะมีคุณค่ามากนะครับเพราะว่าเรามองดูว่านะครับ ค่าความเร็วในการขุดของเรานี่เราทำได้เยอะเท่าไหร่นะครับเราทำได้เยอะเท่าไหร่แล้วเราเอาคำว่า 4% นะครับไปคำนวณคูณมันจะเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นก็เรียกได้ว่าเป็นค่า end game นั่นเองนะครับซึ่งความเร็ว end game เนี่ยถ้าเราหาได้เยอะนะครับผมมันก็จะเพิ่มให้เราเยอะเท่านั้นนั่นเองนะมันจะไม่เป็นค่าที่ตายตัวนะครับซึ่งมันจะมีข้อดีนะวิธีการที่เราจะสร้างแว่นตาเนี่ยได้อย่างไรนะครับก็มันมีวิธีอยู่ง่ายๆครับผมคิดว่าน่าจะวันเดียวน่าจะทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับผมวิธีการทำก็คือให้เราไปทำภารกิจรายวันนะครับ ทำภารกิจรายวันให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เราเอาแต้มนะครับร้านค้าแต้มเนี่ยไปซื้อนะครับซื้อสำหรับกล่องนี้นะครับใช้แต้มอยู่ประมาณกล่องละ150นะครับผมนี่นะ ซึ่ง1กล่องนะครับมันจะบรรจุอยู่ที่100เลยนะ ทรัพยากรที่มันบรรจุก็คือ100นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราซื้อประมาณสัก10กล่องนะครับผมว่าน่าจะได้แว่นแหละนะน่าจะได้แว่นตาสัก1กล่องนะครับเวลาเราเปิดแว่นตามาเนี่ยเราจะได้จำนวนเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะ อุปกรณ์แปลงนะครับเราก็จะทำการแปลงนะครับแปลงให้มันได้นะครับสีเขียวขั้นเขียวเนี่ยให้มันได้7ชิ้นนะครับ7ชิ้นนะแล้วเราจะใช้สีขาวเนี่ยอยู่ประมาณ500ชิ้นนะครับเราสามารถคราฟได้อยู่ที่ตรงนี้นะโรงกระสุนนะครับผลิตอุปกรณ์ปุ๊บพอเรามาอุปกรณ์นะครับเรามาตรงอุปกรณ์เสริมแล้วเข้ามาเลือกแว่นตานะครับมันจะมี2แว่นนะครับเราดูดีๆนะแว่นนี้ก็คือจะเพิ่มพวก stamina ของพลเรือเอกนะครับแต่เราจะไม่ใช้นะเราจะใช้เฉพาะสายขุดนะครับสายขุดก็คือใช้แว่นตัวนี้นะครับผมนี่นะมันจะใช้ทรัพยากรตามนี้เลยครับผมนี่ วัสดุอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือขั้น2 7ชิ้นนะครับวัสดุอุปกรณ์เสริมขั้น1ก็คือใช้500ชิ้นนั่นเองนะสำหรับเงินก็ไม่เยอะนะครับในการสร้างไทเทเนียมก็ประมาณ 2,000 นะครับเราจะได้แว่นตาตัวนี้มาแล้วมันยังสามารถทำให้นะครับค่าเปอร์เซ็นต์หรือค่า end game ของการขุดเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับโดยการอัปเกรดหรือหลอมนั่นเองนะ ก็จะมีวิธีการหลอมนะครับหลอมเนี่ยให้เราได้ค่าตรงที่เราต้องการมากที่สุดนะครับเราก็หลอมกันเลยนะพอหลอมได้ค่าที่ต้องการแล้วก็พอก็ได้นะครับมันจะเปลืองทรัพยากรและวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการอัปเกรดตีบวกนั่นเองนะผมต้องบอกว่านะครับวิธีตีบวกนะสมมุติว่าเราต้องเลิกใช้ก่อนใช่ไหม เราลองเลิกใช้นะครับ พอเราเลิกใช้นะเราถึงจะอัปเกรดได้นะครับลองเข้าไปดูหน้าอัปเกรดนะครับอัปเกรดเนี่ยเขาบอกว่านะครับการที่อัปเกรด จะติดนะเราต้องไปอยู่ในเขตพื้นที่ปลอดภัยก็คือเหมือนกับต้องกลับฐานอะไรนี่แหละนะครับผมเราต้องไปอยู่ในฐานเราถึงจะตีบวกอัปเกรด ค่อนข้างไม่เสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราตีบวกหรืออัปเกรดเนี่ยเราลองดูตรงนี้นะครับค่าที่เขาบอกนะ มันมีโอกาสนะครับในการทำลายนะครับหรือลด ค่าตีบวกของเราลงได้นะถ้าตีแตกนะครับอุปกรณ์แว่นตาของเราก็คือจะหายไปเลยนะครับในชิ้นส่วนเสริมในการตีนะครับอันนี้ก็คือหาง่ายด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะ ผมขอเรียกว่า หน้าแปลนแล้วกันนะครับผมเจ้าตัวหน้าแปลนเนี่ยเราสามารถหาได้ที่ร้านค้าแต้มนั่นเองนะครับนะเราไปดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับร้านค้าแต้มนะครับนี่นะจะสามารถซื้อเจ้าตัวหน้าแปลนตัวนี้ได้นะครับ150 แต้มนะครับจะซื้อได้อยู่4ชิ้นนะครับสำหรับหน้าแปลนนะครับที่จะใช้ทำการตีบวกนะครับแว่นตานะเราสามารถทำได้นะครับโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูค่าเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติว่าเราตีบวกนะครับค่าเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มประมาณเท่าไหร่นะครับ เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะถ้าเราตีบวกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเราก็จะได้ ความเร็วนะครับในการเก็บรวบรวมเนี่ยอยู่ที่ 5.4% นะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับในการ เขาเรียกว่าอะไรในการเก็บนะครับอยู่ที่ 4.5% นะครับก็คือจะเพิ่มขึ้น 0.5% เลยนะ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับนี่นะ ในการอัปเกรดนะครับถ้าเราอัปเกรดสำเร็จเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มขั้นนะครับการอัปเกรดขึ้นมาก็คือบวก2นะครับประมาณนี้นะ เขาบอกว่าการตีอัปเกรดบวก2เนี่ยมันจะมีผลค่อนข้างต่ำนะครับในการติดนะเราต้องไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับลองมาอ่าน เงื่อนไขนะครับในการตีตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะโอเคคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมในการที่จะทำให้สายขุดนั้นขุดได้เร็วมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูผลต่างนะครับในการตี ในการขุดนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมมีนะครับซันดักนะครับเรือสำหรับขุดเนี่ยอยู่ประมาณ3ลำใช่ไหม3ลำนะเวล3เวล5เวล10นะครับ ผมจะลองไม่ใช้งานนะครับแว่นตาดูนะครับ นี่นะผมจะไม่ใช้งานนะครับผมยังไม่ติดตั้งนะเดี๋ยวเราดูค่ามันก็แล้วกันครับตอนแรกนะ โอเค เดี๋ยวเราเลือกเรือนะครับเดี๋ยวเราดูค่ากันแล้วกันนะครับถ้าใครมี5คนเนี่ย ค่าในการขุดมันจะค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปขุดดูนะครับ ปึ้ง เดี๋ยวเราดูนะครับผมนี่นะ การขุดนะครับของผมก็จะได้657นะครับนี่นะจำไว้นะครับ657ก็คือผมจะสามารถขุดได้ 21.9 ก้อนนะครับต่อ1นาทีนะครับอันนี้ก็คือเขาปรับแล้วนะครับทุกๆ ครั้งที่การขุดต่อ1ครั้งเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 29 นาทีนะครับเราก็มาเร่งทำตัวนี้ให้มันเยอะนะครับนี่นะ การขุดเก็บความเร็วนะครับถ้าเรายิ่งทำเยอะ การขุดต่อครั้ง 29 นาทีเนี่ยเราก็จะขุดได้เยอะเท่านั้นนะครับผมโอเคนะ แล้วเรามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเรือกลับนะครับแล้วทีนี้ผมจะทำการนะครับเปิดใช้งานแว่นตานะครับผมปุ๊บ ทำการติดตั้งนะครับผมปังเพิ่มขึ้นมานะครับ 4% ในการ เก็บความเร็วนะครับเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ 21.9 นะเมื่อกี้นะเดี๋ยวจำค่าไว้แล้วกันนะครับปึ้งเดี๋ยวเรามาดูนะครับทีนี้เราจะเห็นนะครับผมจาก 21.9 เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 25 เลยนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมา 4% นั่นเองนะจาก 600 กว่านะครับผมก็จะเก็บต่อครั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 750 นะครับเห็นปะแว่นตานะครับมีผลประโยชน์มากนะครับเพราะมันเป็นค่า end game นะครับยิ่งเราไปทำการอัปเกรดเรือนะครับ ขึ้นให้มันขุดได้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็จะเพิ่มจาก 4% ได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับเราสามารถเห็นดูเรือเราได้นะครับซึ่งเรือเราเนี่ย มันยังดูไม่ได้นะครับต้องกลับนะ วิธีการนะครับในการที่จะอัปเกรดเรือเนี่ยให้มันได้ ค่าในการขุดเยอะๆนะครับผม เพื่อนลองเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับสมมุติว่าเราดูตรง เจ้าตัวสนักนะครับผมนี่นะเราเห็นค่ามาตรฐานมันนะครับก็คือ 700นะครับในการความเร็วในการขุดเนี่ยถ้าเราเพิ่มนะครับ เราก็ทำการมาเพิ่มเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเลือกเอาสักลำนะเลือกเอาสักลำนะครับ นี่คือความสามารถของมันนะครับ ก็คือเจ้าตัวตรงกล่องตรงนี้นะครับมันคือการเพิ่มความเร็วในการสะสมนั่นเองนะยิ่งเราอัปเกรดตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการเก็บความเร็วตรงนี้นะครับ มันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะโอเค คลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะใครชอบยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปครับผม